ถั่วงอกเพาะเองสวยๆค่ะ อาศัยอยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะ แม่เหมียวก็เพาะถั่วงอกกินเองแบบนี้ตลอดค่ะ อันนี้ถั่วงอกอายุ สี่ วันนะคะ งามงามงามค่ะเบิ่งเนี่ยงามงามค่ะ นี่ค่ะ เพาะที่ละหนึ่งกระบอกนะคะหนึ่งกระบอกที่หุงข้าวนะคะ ก็จะได้เยอะประมาณนี้เฮ็ดหยังกินดีค่ะเฮ็ดหยังกินดี ถั่วงอกสวยๆถั่วงอกเพาะเองสวยๆปลอดสารพิษล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้แม่เหมียวใส่ถั่วเขียวเพาะนะคะหนึ่งกระบอกนี่ได้ประมาณนี้ค่ะ อายุ สี่ วันนะคะ นี่มื้อนี้วันที่สี่แม่เหมียวก็เริ่มล้างเลยแล้วค่ะ แม่เหมียวมาอยู่ประเทศฟินแลนด์นี่เข้าสิบปีนี้บ่เคยได้ซื้อถั่วงอกกินค่ะ ตอนเพาะแรกๆก็เบิ่งตาม YouTube นะคะแล้วก็เรียนผิดเรียนถูกมากก็จนก็จนทำเป็นค่ะ แล้วก็กะได้ว่าจะเอาความสั้นความยาวขนาดใด ตามในรูปนี้อายุ สี่ วันนะคะ เพิ่นจะได้ความอวบความยาวประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆลองทำเบิ่งนะคะ ถั่วงอกคอนโดอย่างสิเพิ่นก็จะเอิ้นแบบนี้นะคะ เพาะในถังก็ได้ ซึ่งแม่เหมียวเคยทำทำคลิปลงวิธีเพาะนะคะ ลองไปทำตามเบิ่งเด้อจ้า จะได้ถั่วงอกสวยๆไว้กินแบบนี้จ้า